ที่วัดกำแพงเพชรธรรมยุต ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร นายชาธิป รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตร เนื่องในวันธรรมสวนะ วันพระใหญ่ตามโครงการผู้ว่าพาทำบุญ เนื่องในวันธรรมสวนะ วันพระใหญ่ โดยมีนายชัยพฤกษ์เชียนธนาลักษณ์ ปลัดจังหวัด พันเอกเสมอแจ่มใส รองผอ.กอรมนจังหวัดกำแพงเพชร สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด วัฒนธรรมจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธี สำหรับโครงการผู้ว่าพาทำบุญในวันธรรมสวนะหรือวันพระใหญ่ เป็นโครงการที่นายชาธิป รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร จัดขึ้นเพื่อให้ส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาชนในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร มีโอกาสได้ร่วมทำบุญตักบาตรร่วมกัน ได้ขัดเกลาจิตใจ ได้ร่วมกันสร้างบุญ สร้างกุศลร่วมกัน และยังเป็นการส่งเสริมสร้างพลังศรัทธา ทางด้านวัฒนธรรมและศาสนาให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ตามที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้ดำเนินการจากกิจกรรม หนึ่ง จังหวัด หนึ่ง เมนู เชิดชูอาหารถิ่น ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนายกระดับอาหารถิ่น สู่มรดกทางวัฒนธรรม และอัตลักษณ์ความเป็นไทย รสชาติที่หายไป โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาประวัติศาสตร์ของอาหารไทย อาหารท้องถิ่น ที่มีความสัมพันธ์กับวิถีชีวิตคนไทย ต่อยอดสมุนไพรไทย สรรพคุณทางเลือก และส่งต่อเป็นภูมิปัญญาที่มีการสืบทอดรุ่นสู่รุ่นโดยจังหวัดกำแพงเพชรได้รับการคัดเลือกแกงมัสมั่นกล้วยไข่เป็นอาหารประจำถิ่นที่ต่อยอดจากวัสดุท้องถิ่นขึ้นมาใหม่ อาจารย์รุ่งธรรมศรีวันธนศิลป์จากวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร คณะคหกรรมศาสตร์ ผู้ดูแลศูนย์บริรักษ์ไทยได้นำกล้วยไข่มาดัดแปลงเป็นเมนูอาหารอย่างลงตัวคือแกงมัสมั่นกล้วยไข่ ซึ่งมีวัตถุดิบเป็นสมุนไพรต่างๆจำนวนมาก เช่น ลูกกะวาน ใบกะวาน ยี่หร่า อบเชย เม็ดผักชี ผิวมะกรูดก้านผู หอมแดง กระเทียม ตะไคร้ ข่า และพริกแห้ง นำสมุนไพรไปคั่วให้หอมก่อน จากนั้นจึงนำมาตำใส่กะปิ แล้วนำไปผัดให้สุกอีกครั้ง ส่วนการปรุงนำหัวกะทิไปเคี่ยวให้หอม จากนั้นใส่น้ำพริกลงไปผัด แล้วใส่เนื้อไก่ลงไปคลุกเคล้าให้เครื่องแกงเข้ากับเนื้อ เติมหางกะทิลงไป จากนั้นปรุงด้วยรสของน้ำเกลือ น้ำตาลมะพร้าว และน้ำมะขาม แล้วใส่กล้วยไข่ที่ต้มสุกแล้ว หั่นเป็นชิ้นพอคำลงไปทิ้งให้เดือดจนเนื้อไก่สุก ขั้นตอนสุดท้ายใส่หัวหอมแดงและถั่วลิสงคั่ว ทิ้งไว้จนเนื้อไก่เปื่อยก็เสร็จ ระหว่างนั้นตั้งกระทะให้ร้อนใส่หัวกะทิลงไปคั่วให้แตกมันจนหอมตามด้วยพริกแกงมัสมั่นคนให้เข้ากันต่อด้วยเนื้อไก่หั่นเป็นชิ้นๆใส่ลงไปใช้ไม้ไผ่คนอย่างต่อเนื่องตามด้วยหางกะทิแล้วน้ำมะขามเปียกต่อด้วยน้ำตาลมะพร้าวคลุกเคล้าจนเข้าที่หอมกับใส่ลูกกังวานและพระเอกของงานกล้วยไข่ต้มสุกตักใส่ลงไปคนสักครู่เพิ่มความหอมด้วยหัวหอมคั่วต่อด้วยใส่ถั่วลิสงคั่วคลุกเคล้ากันไปอีกครั้งหนึ่งเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วโดยอาจารย์รุ่งธรรมเปิดเผยว่าจังหวัดกำแพงเพชรเป็นจังหวัดที่ขึ้นชื่อเรื่องกล้วยไข่จึงนำกล้วยไข่มาต่อยอดและเพิ่มมูลค่าทางการเกษตรหลังจากที่เมนูแกงมัสมั่นกล้วยไข่เป็นอาหารประจำถิ่นหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูแล้วมีกลุ่มแม่บ้านและนักเรียนมาศึกษาวิธีการทำเพื่อจะได้นำไปต่อยอดเป็นเมนูอาหารในร้านต่อไป ทางด้านนายสุนทรรัตนากรนายกอบจ.กำแพงเพชรซึ่งมาชิมแกงมัสมั่นกล้วยไข่เปิดเผยว่าทางอบจ.มีการสนับสนุนให้กลุ่มแม่บ้านรวมทั้งเจ้าของร้านอาหารต่างๆเข้าศึกษาดูงานและนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปต่อยอดดังนั้นโครงการต่อไปจะสนับสนุนงบประมาณให้กับผู้ที่สนใจมาศึกษาเรียนรู้การทำแกงมัสมั่นกล้วยไข่ต่อไปเนื่องจากเห็นว่าจังหวัดกำแพงเพชรเป็นเมืองที่ปลูกกล้วยไข่และกล้วยไข่เป็นเอกลักษณ์และเป็นผลไม้วัฒนธรรมของจังหวัดกำแพงเพชรด้วยจึงพร้อมจะสนับสนุนเพื่อต่อยอดแกงมัสมั่นกล้วยไข่เป็นอาหารประจำถิ่นหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูให้แพร่หลายทั้งจังหวัดกำแพงเพชรและเป็นที่รู้จักของประชาชนทั่วทั้งประเทศ
วันนี้ได้มีโอกาสมาในโครงการที่จังหวัดกำแพงเพชรเราจะ สนับสนุนส่งเสริมเรื่องแกงมัสมั่นกล้วยไข่เป็นอาหารประจำจังหวัดกำแพงเพชรนะครับก็ได้รับเชิญจากท่านวิทยากรทางวิทยาลัยเทคนิคได้เข้ามาร่วมโครงการแล้วก็มาคุยกันในเรื่องของการส่งเสริมต่อยอดให้โครงการนี้สำเร็จลุล่วงและก็เป็นประโยชน์ของพี่น้องชาวจังหวัดกำแพงเพชรเป็นชื่อเสียงของจังหวัดกำแพงเพชรเพราะฉะนั้นเป้าหมายในการฝึกอบรมของเราเนี่ยผมคิดว่าผมจะกระจายนะครับเอาพี่น้องประชาชนที่สนใจกลุ่มแม่บ้านที่สนใจเนี่ยทุกอำเภอทุกตำบลเอาเข้ามาให้เรียนรู้ในเรื่องนี้ให้ได้เพื่อสร้างความภูมิใจตามที่ผมภูมิใจด้วยนะครับในการสร้างคุณค่าของที่มีอยู่ในจังหวัดเราให้ให้มีคุณค่าเพิ่มขึ้นครับ
บริษัท Tipcable ทีวีจำกัด ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตบ้านความเร็วสูง พร้อมดิจิตอลทีวี เร็ว แรง ชัด ประหยัดเงิน ติดตั้งโดยทีมช่างชำนาญการ ให้บริการฟรีตลอดอายุสมาชิก ดูแลคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่พลาดทุกการออนไลน์ สมัครวันนี้โทร ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด เจ็ด เก้า
It's my life.
เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ สิบสี่ กันยายน ร้อยตำรวจเอกกิติศักดิ์สุขประเสริฐ พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกำแพงเพชร ได้รับแจ้งจากสายตรวจตำบลสระแก้วว่า พบศพลอยน้ำในคลองชลประทานหมู่ที่ สี่ ตำบลสระแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร จึงได้ประสานไปยังอาสาสมัครกู้ภัย มูลนิธิสว่างกำแพงเพชรธรรมสถาน ไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุโดยที่เกิดเหตุในคลองชลประทาน พบศพชายนอนหงายลอยปิ่มน้ำอยู่ข้างตลิ่ง ทราบชื่อต่อมาว่าในติ่งกัลยาอายุ ห้าสิบ ปี เป็นคนงานในไร่อ้อยของนายขนองเต็มใบหยก อายุ เจ็ดสิบ ปีอยู่บ้านเลขที่ เก้า หมู่ที่ เก้า ตำบลสระแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร กู้ภัยต้องไต่ตลิ่งลงไปนำบอร์ดซ้อนร่างของผู้ตายมัดติดกับบอร์ด จากนั้นให้คนด้านบนดึงศพขึ้นมาบนตลิ่ง จากการตรวจสอบในเบื้องต้นพบว่ามีรอยแตกที่ศีรษะเล็กน้อย มีเลือดไหลออกมาและคาดว่าศีรษะคงกระแทกกับตลิ่งปูน จากการสอบถามนายขนองนายจ้างของผู้ตายเปิดเผยว่านายติ่งเป็นคนไม่มีบัตรไม่มีญาติพี่น้องทำงานในไร่อ้อยกับตนมานานแล้ว โดยเมื่อวานเย็นผู้ตายมาขอเงินไปสองร้อยบาท จากนั้นก็หายตัวไป คาดว่าคงจะนำเงินไปกินเหล้า เพราะผู้ตายชอบกินเหล้า โดยก่อนเกิดเหตุคงจะลงไปอาบน้ำและคงลื่นตกน้ำตายหลังตรวจดูที่เกิดเหตุแล้วอาสาสมัครกู้ภัยได้นำศพส่งโรงพยาบาลกำแพงเพชรเพื่อให้แพทย์ชันสูตรพลิกศพต่อไป ที่ศูนย์ป่าไม้กำแพงเพชรนายประสิทธิ์ท่าช้างผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สี่ตากพร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ตากได้เดินทางมายังศูนย์ป่าไม้กำแพงเพชรเพื่อทำการชี้แจงกับตัวแทนชาวบ้านผู้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมเกษตรกรปลูกป่าไม้เศรษฐกิจเพื่อสร้างรายได้ของกรมป่าไม้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด กว่า สามสิบ คนที่ยังไม่สามารถตัดต้นสักที่ปลูกได้แม้แต่แปลงเดียวจนทำให้เกิดความเดือดร้อนและไม่สามารถทำกินในพื้นที่ดังกล่าวได้ บางรายที่รอความหวังกับการขายต้นไม้ได้เสียชีวิตไปแล้วก็มี โดยในเบื้องต้นนายประสิทธิ์ท่าช้างได้มีการชี้แจงถึงแนวทางที่จะดำเนินการปฏิบัติกันต่อไปคือการแบ่งกลุ่มของเกษตรกรตามความพร้อมของเอกสารที่มีอยู่ปัจจุบันกับบางส่วนที่ต้องรอเวลาตามระเบียบขั้นตอนของกฎหมาย ทั้งนี้นายประสิทธิ์กล่าวว่าเข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะมีผู้เข้าร่วมโครงการดังกล่าวจำนวนไม่น้อยทั้งจังหวัดกำแพงเพชร นครสวรรค์ และตาก รวมแล้วนับหมื่นรายที่ตกอยู่ในสภาวะเดียวกัน ได้ทำการชี้แจงถึงระเบียบขั้นตอนของการตรวจสอบหลักฐาน เอกสารและข้อเท็จจริงของพื้นที่ที่ได้แบ่งออกเป็นสามกลุ่มคือ กลุ่มที่หนึ่ง พื้นที่เขตนิคมสหกรณ์ที่สามารถดำเนินการตรวจสอบพื้นที่และเอกสารพร้อม ก็จะได้นำเสนอรวบรวมข้อมูลส่งให้กรมป่าไม้ได้พิจารณาอนุมัติในการตัดไม้ได้เป็นอันดับแรก กลุ่มที่สอง และกลุ่มที่สาม คือกลุ่มที่มีหนังสืออนุญาต สทก และกลุ่มพื้นที่ตกสำรวจที่ต้องดำเนินการใหม่ทั้งหมด ซึ่งทั้งสองกลุ่มนี้ต้องมีการตรวจสอบเอกสารเพิ่มเติม พร้อมดำเนินการตามข้อกฎหมายที่กำหนด ซึ่งทั้งสองกลุ่มหลังนี้ถือว่าเป็นวาระเร่งด่วนที่เราต้องหาทางแก้ไขให้กับประชาชนผู้เดือดร้อน และเป้าหมายที่สำคัญที่สุดคือ การทำให้เกษตรกรผู้ปลูกป่าไม้ได้มีโอกาสตัดไม้ได้ทางด้านนายเรืองเดชร่วมชัยภูมิ หนึ่งในผู้แทนชาวบ้านที่เดือดร้อนได้กล่าวว่าในความคิดเห็นส่วนตัวตนเองก็เข้าใจในระเบียบข้อกฎหมายตามที่ผู้แทนป่าไม้ได้ชี้แจง แต่บางกลุ่มจะค่อนข้างใช้เวลาอีกยาวนาน โดยในวันนี้ชาวบ้านทุกคนต่างรอความหวังในการตัดไม้มาแล้วเกือบ สามสิบ ปี หากย้อนไปดูเอกสารที่เข้าร่วมโครงการตั้งแต่แรก ตามหลักเกณฑ์ในการส่งเสริมเกษตรกรปลูกป่า ซึ่งในสาระสำคัญที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินที่มีหลักฐานใบตอบรับการสอบสวนสิทธิ์กับหนังสือรับรองการขึ้นทะเบียนที่ทำกินเพื่อประโยชน์ปลูกป่าตามโครงการส่งเสริมเกษตรกรปลูกป่าหรือสกสามก็น่าจะเพียงพอ ที่โรงยิม หนึ่งพัน ที่นั่งสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร นายบุญช่วยหอมยามเย็น รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาฟุตซอล เจ็ด คน ต้านภัยยาเสพติด เพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน ต้านภัยยาเสพติด และสนับสนุนส่งเสริมให้เยาวชน มีพรสวรรค์ ได้ก้าวสู่ความเป็นเลิศทางด้านกีฬา โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ ผู้เข้าร่วมแข่งขันกีฬาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นายชัยพฤกษ์เชียนธนารักษ์ปลัดจังหวัดกำแพงเพชรกล่าวว่าจังหวัดกำแพงเพชรเล็งเห็นปัญหายาเสพติด เป็นปัญหาที่สำคัญที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน จึงได้จัดทำโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด จังหวัดกำแพงเพชรมาอย่างต่อเนื่อง โดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับเงินอุดหนุนจากเทศบาลเมืองหนองปิง สนับสนุนร่วมกับบูรณาการในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และได้มีกิจกรรมการแข่งขันกีฬาฟุตบอล เจ็ด คน ต้านภัยยาเสพติดโดยมีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด สิบหก ทีม และทีมที่ชนะการแข่งขันจะได้รับถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัล รางวัลชนะเลิศ แปดพัน บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง หกพันห้าร้อย บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ห้าพัน บาท และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม สามพันห้าร้อย บาท
บริษัททิพย์อิเล็กทรอนิกส์เซลล์แอนด์เซอร์วิสจำกัด จำหน่ายและติดตั้งกล้องวงจรปิดแบบมีสายและกล้องวงจรปิดแบบไร้สาย สามารถดูผ่านมือถือได้ทั่วโลก รับประกันนานสูงสุด สี่ ปี มีให้เลือกทุกรุ่น ทุกราคา มีกล้องเหมือนมียามส่วนตัว มีกล้องเหมือนมียันกันโจร ในช่วงที่ห่างไกลกับบ้าน การมีใครสักคนมาเฝ้าบ้านแทนเรานั้น น่าจะเป็นตัวเลือกที่หายห่วงมากที่สุด ทิปอิเล็กทรอนิกส์ติดที่ทำการประปากำแพงเพชร สอบถามรายละเอียดโทร ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง หก ศูนย์